กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมเรติวงศ์วันนี้เราจะมากิน ลิ้นจี่นั่นเอง เดี๋ยวเราจะหาลูกที่แดงๆก่อนนะ ถึงปะเนี่ย ไม่ใช่ต้องหาลูกที่แดงนะต้องหาเตี้ยๆด้วย เนี่ยดูดิลูกข้างบนน่ะ <laughs> ไม่ถึงอะ ตอนนี้เราก็เหมือน เหมือนจะไม่ถึงอีกแล้วนะ ต้องแบบ เอ้ย ลูกนี้ถึงถึง โอ้ย ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ไปนั่งไปกินกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้กัน นะครับ เอ๊ะเค เนี่ย นี่แดงๆเลย แกะงาน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเคนะคะ ตอนนี้ เราก็จะ เราก็ไปเสกให้มัน แกะแล้วนะครับ นี่ น่ากินมาก ที่วัดที่อื่นไม่ออกไม่รู้อ่ะแต่ที่วัดเพลงอ่ะออกนะครับ หวาน จริงๆ ไม่เชื่อดูหน้าผมว่าหวาน ดู เนี่ยหน้าผมไม่ได้เป็นอะไรเลย นิ่งๆ เคยกินลิ้นจี่ระวังเม็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวผมไปหาเด็ดกินอีกลูก อร่อย ไปเด็ดกินอีกลูกนะละกันนะครับเพราะว่ามันอร่อย ถึงผมจะชอบกินเผ็ดก็ตาม ถึงลิ้นจี่มันจะหวานนะ อันนี้เหมือนเด็ดถึงอยู่นะ โอเค ได้มาแล้วนะครับ ไป เหมือนเดิมไปเสก ไปเสกคาถากันนะครับ ตอนนี้เราก็ ไปจะไปเสกกันครับ วางไว้ตรงนี้กัน ได้แล้ว ไม่ใช่อะไรหรอกทุกคน มันอร่อย ไม่งั้นผมไม่เด็ดสองลูก สองลูกหรอก ตอนเที่ยงเรากินไปแล้วลูกนึง ตอนเย็นยังจะกินอีก ตอนนี้ รสชาติก็ อร่อยนะ บอกได้คำเดียวว่าอร่อยไม่ใช่อร่อยธรรมดา อร่อยแบบ อร่อย เดี๋ยว เราก็จะ เอามาทิ้งถังขยะนะครับ โอเคนะ
เพราะว่าถ้าทิ้งไว้ทั่ว ๆไปแล้ว
โอเคนะครับ
ค้างคาวมัน
ตอนนี้มันก็จะ จบคลิปนี้ด้วยเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าครับบาย